เตรียมตัวไว้ด้วยนะ อาทิตย์หน้าเรามีประชุมที่ต่างจังหวัดกันสามวัน
เออ คุณเจ้าโอครับ คือว่าอาทิตย์หน้าเนี่ยผมไม่ว่างเลยครับ
อ้าวเธอก็เลื่อนนัดไปสิ ไปทำงานได้แล้วป่ะ เดี๋ยวก่อน ฉันฝากเอานี่ทิ้งด้วย และอย่าให้ใครรู้ล่ะ
บาสแกกินอะไรมายังวะ
ยังเลย ทำไมเหรอ
เปล่าก็คิดว่ากินกันมาจนจุกแล้วซะอีก เฮ้ย กูล้อเล่นอย่าคิดมากดี
ไม่มีงานทำกันหรือไง ฮะ มายืนเมาเนี่ย
แหมทำมาเป็นว่าคนอื่นเขา เธอเองก็ทำตัวเหมือนว่างทุกวันนี่
อีมอนทำไม
อ่า พอเถอะนะครับ
บาส นี่คุณแฟรงค์หุ้นส่วนใหม่ของเรา
สวัสดีครับคุณ
เออ เธอ เขาหิวแล้วอ่ะ พาไปกิน อะไร อะไรหน่อยนะ
ได้สิ เธออยากกินส่วนไหนอ่ะ เขาให้เธอกินหมดแหละ
เขาอยากกิน เอาไว้บอกสองคนดีกว่า
ไปก่อนนะ แล้วเจอกันคืนนี้
มึงเป็นแค่ของเล่นของเขาอ่ะ มึงก็เหนื่อยหน่อยนะ
ต้องการอะไรครับ
เจ้าโอ๋อ่ะ กูขอนะ
ก็เอาไปดิครับ เพราะสุดท้ายแล้วเนี่ย ยังไงเขาก็ทิ้งคุณอยู่ดี
เจ้าโอ๋ คุณอยู่ไหนวะเจ้าโอ๋
โอ๊ย คุณเป็นบ้าอะไรเนี่ย แหกปากเสียงดังไม่อายคนอื่นหรือไง
คุณเอาใครไปนอนที่ห้องมาฮะมันส่งรูปมาเยอะให้ผมเนี่ย
ฉันจะทำอะไรอ่ะ มันก็เรื่องของฉัน คุณยุ่งอะไรด้วย
แต่ผมเป็นผัวคุณนะเว้ย
ได้กันครั้งสองครั้งอ่ะ ไม่นับนะ
ไปกันหรือยังคุณเจ้าโอ ผมหิวจะแย่อยู่แล้ว
ได้สิคะ ฉันเสร็จธุระตรงนี้พอดีเลย
เฮ้ย จะไปไหนกันวะ โถ่เว้ย
ผมบอกคุณแล้วใช่ไหมว่ายังไงเขาทิ้งคุณอยู่ดีอะ
แต่ผมเป็นผัวมันนะเว้ย
ผัวเหรอครับ ผู้ชายในบริษัทนี้เนี่ยก็เป็นผัวเขาหมดแหละครับ อย่าเศร้าไปเลยนะครับ เดี๋ยวก็ชิน ผมขอลาออกครับ
ส่วนผมก็จะมาขอถอนหุ้นทั้งหมด
คุณคิดว่าคุณทิ้งคนอื่นไปคนเดียวเหรอครับ จำไว้นะครับ ว่างานนี้เนี่ย พวกผมชนะ ไปเถอะ
อีพวกบ้า